อืมไปเบิ่งกวาง กวาง โอ้ก็สิหนาวคักเนาะ อื้อหือเพิ่นออกลูกยกนี่ได้หลายคักเนาะ ป๊าด หุ่นหมองหนึ่งหมองอัน เลี้ยงกวาง หืม บ่มีแนวมาให้กิน บ่คือหน้าแล้งได้เก็บผักเก็บผักมา ย้อนให้เพิ่นกินได้นี่ พู้นนะ หืม ตาฮัก <laughs> เหลียวเบิ่งหยัง <laughs> เบิ่งกวางพี่น้องตาฮักเนาะ อันอยู่บ้านเฮาก็สิหาเบิ่งยากแล้วเดะเนาะซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกวางเนาะคันเพิ่นบ่เลี้ยงไว้นำตามสวนสอกสวนสัตว์เนาะ อืม อืม ตาฮัก หิมะแฮ่งตกแฮ่งลง ขาวจันทานอยู่นะ เอ้ยบ่มีแนวมาให้กิน อืม บ่มีหยังมาให้กินเลย <laughs> ยายเมบ่ได้หยังมาให้กิน ยายเมมาเลาะเบิ่งป่า มาเลาะเบิ่งว่านั่นอันหิมะเพิ่น ละลายไปซั่นกำลังสิเริ่มละลายพี่น้องจ๋า อืมก็สิหาเก็บผักเบิ่งผักเบิ่งเห็ดได้ละอันหิมะละลาย อือ เออเพิ่นนอนอยู่พุ่น อืม อืม ซุมตัวแม่เพิ่นไปทางใดเพิ่นมีเขาใหญ่ๆน่ะสงสัยเพิ่นเอาไป เพิ่นเอาไปไว้คนละหม้องบ่เนาะ สงสัยเพิ่นจะเอาไปไว้คนละที่ละหม้อง อืมเลยบ่เห็นตัวแม่เพิ่นหั่น อืม มีแต่ตัวลูกเพิ่น น่ารัก สีขาว เขาโค้งๆไปอยู่ไสเพิ่นเอาไปไสบุเขาโค้งๆ ไปย่าง ไปเบิ่งอันเบิ่งนึกกัน ย่างออกพุ่นก็เอาบ้านพี่น้องในแง่งซุเบิ่ง ว่าหิมะเพิ่นละลายไปเพิ่นนะ ละลายแล้วก็หาเบิ่งเก็บเบิ่งเห็ดเบิ่งอันกระเทียมได้แล้วแต่ว่าก็เริ่มเริ่มแล้วล่ะพี่น้อง เขาเป็นมื้อที่สองแล้วนี่ ก็สิเริ่มละลายแล้วแดดออกแล้ว อืมแมงมุมนี่วันนี้ อืมคือสิหนาวคักเนาะ ยังบ่ละลายเด้อหิมะแต่ว่าก็เริ่มแล้วล่ะวะมันได้สองมือละแดดออกมาก็ละลายแล้วพี่น้องเข้าป่าได้ละ มันเห็ดอีหยังอยู่ต่อหั่น คือจังเห็ดนางรม <laughs> หิมะเนาะ ก็คือสิบ่แม่นดอกมึงส่งหั่นนะ บ่แม่นดอกพี่น้องข้อยว่าเนาะ คืออยู่คือเห็ดนางรม คิดว่าคือสิบ่แม่นบ่อยากหมุนหิมะเข้าไปมันเย็นพี่น้องจ้ะ มันเย็นไหม สิพาลุยหิมะไปเบิ่ง ขอนอยู่หันพี่น้องว่าค่ะมีเห็ดอึบ มาทานอันหิมะละลายมาจอบเบิ่งหิมะละลายไป <laughs> เฮ้ย มันยังบ่ละลายเลย ยังเต็มอยู่ แต่ขอนเห็ดนี่นะพี่น้องนะ เห็ดอันนั้น เห็ดหูหนูต้องรอให้เพิ่นละลายซะก่อนเพราะว่าเขาจะมาเบิ่งไว้อยู่ขอนนี่ อืม หิมะจับอยู่ ไม่อยากเข้าไปกวดเบิ่งน้ำมันนี่มีแต่ต่อเห็ดหูหนูแล้วนี่ อืม ป้ากระถอกกระเทียมแล้วนี่ มาละลายก็มาหางัดกระเทียมอีกแล้วพี่น้องจ้ะ อืม พอสิเว้าเรื่องขุดกระเทียมกดเก็บกระเทียมสู่ฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ถ้ามันยายเม่เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าตามที่ก็ได้ข้อมูลมาเนาะ การเก็บกระเทียมนี่เพิ่นเป็น เป็นพืชที่ว่าหวงห้ามอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเราสามารถเก็บได้ อืมเราเก็บกินได้แต่เราบ่ได้เอาไปซื้อไปขายแม่พี่น้องจ้ะ เราเก็บกินได้เราบ่ได้เก็บไปซื้อไปขายบ่ได้เอาไปเฮ็ดสินค้า เออเพิ่นให้เราเก็บอยู่หนึ่งเราเก็บเราบ่ไปเก็บในสวนสาธารณะ สองเราบ่ไปเก็บในป่าสงวน ที่เป็นป่าสงวนป่าอนุรักษ์เพิ่นบ่ให้เก็บ เพิ่นให้เก็บป่าธรรมธรรมชาตินะพี่น้องในป่าธรรมชาติเราเก็บได้แต่เก็บพอไปอยู่ไปกินเราบ่ได้เอาไปซื้อไปขาย เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้หวงได้ห้ามเด้อพี่น้อง เออ เพราะว่าเขาก็ อันเพิ่นนั่นมี คอมเมนต์เข้ามา อัน หาข่อยอยู่ข่อยบ่อยากเว้าก็สร้างแล้วเนาะเพราะว่าข่อยก็รู้กฎเกณฑ์ของ แต่ประเทศเยอรมันเขาก็รู้อยู่กฎเกณฑ์ของเพิ่นน่ะการเก็บผักเก็บเห็ดเนาะ เห็ดอันใดเพิ่นหวงห้ามเพิ่นให้เก็บซุมใดซุมใดผัก นั่นผักอันนี้เขาก็รู้อยู่เพิ่นว่าเฮาหอนได้หอนเฮ็ดพี่น้องจ้ะ เออผมเว้าปั่นฟังจ้ะ เก็บกระเทียมเพิ่นก็ให้เฮาเก็บ <coughs> แต่ว่าเฮาเก็บพอไปอยู่ไปกินบ่ได้เก็บไปเป็นเป็นสินค้าไป ไปขายสินะพี่น้องเว้าอีกก่อนเออ ค่าผู้เพิ่นเขามาฟังมาเบิ่ง อันคลิปของยายเม่ที่หลังเพิ่นก็สิบ่รู้เนาะเพิ่นบ่ได้หวงได้ห้ามพี่น้องแต่ว่าเฮาเก็บพอได้ไปอยู่ไปกินแล้วก็บ่ได้ไปเก็บในป่าอนุรักษ์แล้วบ่ได้เก็บในสวนสาธารณะจังซี่นะพี่น้อง อืมตามที่เขาเบิ่งข้อมูลมาประเทศเยอรมันนี่เฮาบ่ได้เอาหลวงเอาหลายบ่ได้เอาไปซื้อไปขาย เพิ่นบ่ได้ว่าเอาไปกินนี่ได้อยู่จ้ะ เออ ตามที่ข้อยเบิ่งข้อมูลมาดอกพี่น้องจ้ะ อืมพวกเห็ดพวกอันอิหยังคือกัน เฮาเก็บได้เฮาเก็บเฮาก็เก็บเอา ไปกิน พอกระเทียมพอกระเทียมป่ามันก็เก็บได้พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องข่อยมาจอบเบิ่งเนี่ยมีแต่ป่ากระเทียม แต่ว่าอันหิมะยังบ่ละลายอยู่อันหิมะละลายละลายแล้วสิพามากลนมาขุดอีกคือเก่าพี่น้องหลายคักนี่ หลายอยู่ อืม ก็เฮามาเก็บทำในป่าธรรมชาติบ่เป็นหยังเฮาจะไปเก็บในป่าอนุรักษ์เพิ่นพี่น้องเนาะ เว้าหลายมันก็สิว่าข่อยอีกดอก เพราะว่าเพิ่นมีคอมเมนต์เข้ามาเนาะอืม ว่าประเทศเยอรมันห้ามบ่ให้เก็บเพิ่นห้ามห้ามห้ามอีหยังห้ามคนละอย่างพี่น้องที่เขาเว้ามานั่นแหละ มันมีหลายข้อที่ว่าห้ามเก็บ อืม ไปย่างไปนำกันพี่น้อง เฮียมึงเฮ็ดอิหยังอีกนี่ หิมะงัดโอ้ ว่ามันเฮ็ดกินได้กินบ่ได้ดอกตินี่พูดนะ มันเฮ็ดกินได้ดอกพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดเบี้ยแหละคนว่ามันเฮ็ดกินได้ มันหิมะมันคุ้มมันเบิ่งบ่ออกเนาะ อ่ะ เบิ่งบ่ออกว่ามันเฮ็ดกินได้ โอ้ หุ่น มันลงแต่เห็ดขอนเก่า บ้านเฮ็ดกินได้ เห็ดไตเบี้ย ป่ากระเทียมข่อยเอเล่อยู่หุ่น <laughs> หิมะ <laughs> หิมะละลายแล้วโอ้ยมาลุยเลยพี่น้อง <laughs> ก็สิเขามาอัน อันจอบเบิ่งนี่ว่ามันละลายพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างถนนถนนนะน้ำถนนถนนอยู่หลังบอกหลังบ้านเพิ่นละลายเบิดแล้วแม่หิมะเนาะปัดมาในป่านี่ยัง สวดโกโจอยู่ <laughs> ขาวจันพันอยู่ ยังบ่ละลายอยู่วันนี้แม่เนาะ ยายแม่ก็เลยว่าเออ ออกจาก ออกจากงานก็เลยเขามาเบิ่ง มาจอบเบิ่งกันนะหั่นดอก ก็เลยเลยเขามาซะขาวจันพันอยู่คือเก่าอยู่พุ่น โอ้ยหนาวอยู่เด้พี่น้องนี่เขามาสิก็หนาวหนาวปานอยู่ในน้ำแข็งเด้พี่น้องหนาวคักจนเย็นพอละ อือ หนาวออกมันบ่มันหนาวมันเย็นไหมพี่น้องเย็นจ้อยจ้อยอยู่นี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องพามาจอบเบิ่งว่าเพิ่นละลายไปบ่ซั่นหิมะนะ ยังคือเก่าอยู่ทางนี้แต่ว่าก็อีกมื้อสองมื้อก็เบิดดอกเพราะว่าเพิ่นเซาลงแล้ว มันแดดออกมาแล้วก็ละลายแล้วบัดนี้ เข้าป่าหาเก็บเห็ดได้คือเก่าแล้วบัดนี้ แม่ละย่างมาเลาะเบิ่งพู้นนะโอ้ เบื่อปันแกงเห็ดละโงกพี่น้องเบื่ออัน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  <laughs> เบื่อหิมะ <laughs> เบื่อปันกินแกงเห็ดละโงกคือมันวานบ่ <laughs> เปรียบเทียบเนาะจ้ะ เบื่อคักมันมันอยู่โดดแล้วมันเลยเบื่อพี่น้อง <laughs> สี่สิบสามปีแล้ว <laughs> ไปอยู่เยอรมันนี่มันก็เลยเบื่อ เบื่อหิมะ ผู้คนอยากเล่นก็อยากเล่นอยากเล่นเนาะผู้เฮาอยู่โดนเฮาก็เบื่อ ส่วนลูกส่วนเต้าเขาเกิดอยู่นี่เขาก็เห็นแล้วเนาะเขาก็บ่อยากเบิ่งแล้วเด็กน้อยเขาบ่อยากเล่นแล้ว มันก็ใหญ่เบิดแล้วลูกข่อยก็เลยทั้งสองคน เขาก็เกิดอยู่นี่เบิดแล้วเขาก็บ่อยากเล่นบักย่างแล้วเบื่ออีแม่ เห็นสุปีมีแต่หิมะหิมะบ่มีแดดเพิ่นว่า ลูกก็เลย อืม อืม เฮ็ดถุงมือเฮียสิเนาะยายแม่นำหาถุงมือแล้วบัดนี้พี่น้องจ้ะ พุ่นวางอยู่พุ่น อืมผู้เฒ่า มาย่างอยู่ในป่า เฮ็ดถุงมือเฮีย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายหรอกมาจอบเบิ่งป่าว่าหิมะละลายไปบ่ซั่น <laughs> บ่โดนดอกเดี๋ยวก็ได้เข้าป่าอีกคือเก่า บ่โดนก็จะได้เข้าป่าคือเก่า